กลับมาอีกแล้วนะครับ English with Hop Do อี พี สิบสี่ นั่นเองนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมานะครับ จะมาสอนในเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่า pronunciation นั่นเองนะครับ เราไปดูที่ตรงนี้กันเลยตัว th th นะครับ จริงๆแล้วตัว th ในภาษาไทยเนี่ย มันไม่มีนะครับ no ก็คือไม่เนาะ no ไม่มีในภาษาไทยนั่นเอง แต่ตัว th ในภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะเอามาเทียบกับภาษาอังกฤษอีกทีนึง จะเป็นตัว t นะครับ ตัว t ตัว t ซึ่งตัว t เนี่ย ตรงกับภาษาไทยก็คือตัวทอทหาร เมื่อเรามาเทียบกับภาษาไทยแล้วก็จะได้ตรงกับทอทหารนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นของตัวที่ออกเสียงเหมือนตัว T หรือว่าตัวทอทหารในภาษาไทยเนี่ยนะครับ เราก็จะมีคำว่า อันนี้เป็น example นะครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆ ก็จะมีคำว่า Thailand แล้วก็ Thomas นะครับ Thailand จริงๆเนี่ยเห็นไหมนะครับ เสียงออกเป็นตัวทหาร ตัวทอทหารเลย Thailand Thailand เนี่ยครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ Thomas จะสังเกตได้ว่าสองตัวนี้จะออกเสียงเป็นตัวทอทหารทั้งหมดเลย ซึ่งตรงกับเทียบเคียงกับหลักภาษาไทยก็คือตัวทอทหารนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปดูวันนี้กันเลยว่าตัวการออกเสียง th เนี่ยมันเป็นยังไง การออกเสียงตัว th นะครับในภาษาอังกฤษมันจะตรงกับตัวตรงนี้เลย ทอทง ทอทงนะครับ หรือในภาษาโฟเนติกเนี่ยมันจะเขาจะเรียกตัว th เนี่ยหรือในโฟเนติกเนี่ยเราจะเรียกว่าเสียงชวานะครับ เสียงชวา ซึ่งมันเป็นเสียงที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยออกเสียงได้ค่อนข้างยากนะครับ ได้ค่อนข้างยาก คราวนี้เรามาดูการออกเสียงกันก่อน ก่อนที่เราจะไปฝึกออกเสียงนะครับ การฝึกออกเสียงตัว th เนี่ยเราจะต้องเอาลิ้นของเราเนี่ยครับ มาแตะที่บริเวณปลายฟันฟันบนของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะออกเสียงเหมือนตัวอย่างนี้เลย เหมือนรูปวัวเนี่ยนะครับ แลบลิ้นออกมานะครับ แลบลิ้นออกมาแต่วัวเนี่ยแลบลิ้นออกมาเยอะเกิน ตามหลักภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่ต้องออกแลบลิ้นออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันดูไม่น่าดู ประมาณนี้นะครับ ถ้าแลบลิ้นออกมาจริงๆก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ตัว th นั่นเอง คราวนี้เราก็จะลองไปฝึกกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คำแรก มองเห็นกันไหมเอ่ย คำแรกนะครับ บอกแล้วว่าหลักการนะครับ เราจะต้องเอาลิ้นมาแตะที่บริเวณปลายฟันบนของเรานะครับ ตัวนี้หรือว่าที่บอกไปตัว th เราจะต้องออกเสียงเป็นตัวทอทงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเวลาเราเขียนภาษาไทยเราเขียนได้ยังไงเอ่ย เวลาเราเขียนภาษาไทยเราก็จะเขียนได้ว่า คอควายกะลันเนาะ อันนี้ อันนี้เราก็จะได้ว่า tank tank ใช่ไหม แต่จริงๆไม่ต้องออก tank นะครับ เราจะออกว่า think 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 เราจะแลบลิ้นเหมือนตัวอย่างที่ให้ไปเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้เราก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า think think นะครับ think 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 ถ้าเกิดว่ามันมีตัว s ขึ้นมาล่ะ เราจะออกเสียงว่ายังไง think think แปลว่าขอบคุณเองเนาะ think ถ้ามีตัว s มาปุ๊บ เราจะไม่เน้นตัว k ตรงนี้แล้วครับ เราจะเน้นตัว s ตรงนี้เลย เราก็จะออกเสียงได้ว่า thanks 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 ถ้าเป็นตัว k ตรงนี้เราก็จะเน้นตัว k ตรงนี้ เราจะต้องเน้นว่า thank k k ตัว k ก็คือคอควาย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องออกเสียงว่า k k thank ตัว s อันนี้เราก็เน้นเป็นตัวสอเสือ thanks นั่นเองเนาะ คราวนี้เราไปดูที่คำต่อไป ตัวอย่างคำต่อไปก็คืออันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อย คำที่สอง เหมือนเดิมเลยนะครับ หลักการเหมือนเดิม ตัว th เราก็จะออกเสียงเป็น think think ตัว k เหมือนเดิมก็จะออกเสียงเป็นเขอเขอในลำคอนิดนึงนะครับ think think คราวนี้คำนี้ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย มีตัว th แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว t เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า thought thought อีกครั้งนะครับ thought แลบลิ้นออกมานิดนึงบริเวณปลายฟันบนแล้วก็ออกเสียงเน้นที่ตัว t ข้างหลังด้วยนะครับ เราก็จะออกเสียงคำนี้ได้ว่า thought think thought thought แปลว่าคิดนั่นเองเนาะ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ โอ้วันนี้ก็ลิ้นพันกันเนาะ ต่อมาคำนี้นะครับ ตัว th เหมือนเดิม อย่างที่บอกไป คำนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า thin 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 ตัวลงท้ายด้วยตัว n เราก็จะออกเสียงตัวนอหนูขึ้นจมูก เราก็จะได้ว่า thin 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 นั่นเองนะครับ Thin ลองเอาไปฝึกกันดู ถ้าเราฝึกบ่อยๆ มันก็จะได้เองนะครับ ไม่ยากเลย คราวนี้คำนี้เป็น advanced เลย เพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยจะออกสามคำนี้ไม่ได้ แบ่งไม่ได้ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นแบบมีลิ้นที่แข็งนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะฝึกบ่อยๆ เราก็จะสามารถพูดได้ อันแรกนะครับคำแรก เราจะออกเสียงคำนี้ว่า สังเกตเห็นว่ามันมีตัว R คั่นตรงกลาง แล้วก็มีตัว th แล้วก็ double e นะครับ เราก็จะออกเสียงคำนี้ได้ว่า three three ถ้าคนไหนที่ฝึกแรก ๆ นะครับ ก็จะยากหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องฝึกบ่อยๆ three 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 มันจะเป็นตุลีตุลีอ่ะตุลีตุลี แต่ว่าเราถ้าออกเสียงเร็วๆมันก็จะได้ว่า three three แปลว่าสามนั่นเองเนาะ คราวนี้ต่อมาคำนี้คำนี้เราจะอ่านว่าไม่มีตัว h เห็นไหมไม่มีตัว h มีแค่ตัว t ตัว r แล้วก็ double e เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้เราจะอ่านว่า tree tree แปลว่าต้นไม้นั่นเอง tree three tree เนาะแล้วก็คำสุดท้ายคำนี้เลยคำว่า tea tea แปลว่าชานั่นเองเนาะ three tree แล้วก็ tea ง่ายๆ ไม่ยากเลย ถ้าเราไปฝึกกันบ่อยๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็คำต่อมาคำนี้ก็ มีตัว s คั่นตรงกลาง Thursday สังเกตเมื่อกี้นะครับที่อ่านออกเสียงไป เราจะมีคำคำเสียงตัวหนึ่งที่มันกล้องในคออยู่ เราก็จะอ่านออกเสียงได้ว่า Thursday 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 มีตัว th เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแลบลิ้นออกมานิดนึงบริเวณปลายฟันบน เราก็จะได้ว่า Thursday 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 นะครับ ต่อมาคำนี้คำที่หกนะครับ thousand อันนี้เราจะไม่ออกเสียงว่า thousand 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 มันจะเหมือนกับ thousand ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะออกเสียงคำว่า thousand sun sun นะครับ ตรงนี้จะเป็น sun sun thousand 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 นั่นเองเนาะ แล้วก็คำที่เจ็ด ปกติแล้วทุกคนอ่านคำนี้ว่ายังไงเอ่ย มาราธอนเหรอ ไม่ใช่ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมาราธอนไม่มีนะครับ มาราธอน มาราธอนอะไรคือมาราธอนไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้เราจะอ่านว่า marathon marathon thon เนเนมีตัว n ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเสียงตัว n เนี่ยขึ้นจมูก marathon marathon นั่นเองเนาะ marathon marathon คำสุดท้ายของวันนี้นะครับ Author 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 นะครับ ทั้งหมดนี้ก็มี แปด คำนะครับ ลองเอาไปฝึกออกเสียงกันดูนะครับ หลักการที่เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษให้เหมือนกับ speaker เหมือนกับชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือให้ให้เราเนี่ยฝึกเล่นลิ้นบ่อยๆ เล่นลิ้นในที่นี้หมายถึงการแบบ แบบเล่นลิ้นนะครับ แบบยังไงดีอะ ฝึกเล่นลิ้นให้มันอ่อน ให้มันอ่อน ไม่ให้มันลิ้นมันแข็งนะครับ เราก็จะเสียงแบบเออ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 อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็ฝึกอ่านคำพวกนี้ที่มันยากๆเนี่ย เราอ่านไปเรื่อยๆเลย ผิดแรกๆผิดไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราฝึกบ่อยๆคำพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ easy easy มากๆ เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ